此书不堪，刻不满相思过往。
เจ้าไม่ต้องอธิบายกับข้า ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เจ้ารู้แก่ใจดี เจ้าไม่สบายท้องเหรอ
อ๋อ ก็นิดหน่อย แต่ท่านต้องขอบคุณข้านะ ถ้าไม่ใช่ข้าไม่สบายท้อง คราวนี้คนที่ปวดท้องก็คือท่านแล้ว
หมายความว่ายังไง
ก่อนหน้านี้ข้าเจออนุวนตรงทางเดิน นางทำถั่วฝักยาวจานหนึ่งมา แต่นางบอกว่านางทำเป็นครั้งแรกไม่มีประสบการณ์ เฮ้ย ข้าก็แค่ช่วยลองกินให้นางนิดหน่อย แต่ดูเหมือนจะทำไม่สุก ข้าว่าคราวนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ท่านลองดู
ถั่วฝักยาวไม่สุก เจ้ากินไปเท่าไหร่
กินไปไม่กี่คำเองอะนางใส่ใจดีจริงๆ ท่านลองกินดู
เจ้ารีบกลับไปนอนเร็ว ข้าจะตามหมอมาดู
อ๋อ ไม่เป็นไร ตื่นตระหนกอะไรขนาดนี้ ไปเลยนะ
นี่
ท่านกินสิ
ท่านโห พรุ่งนี้ออกเดินทางแต่เช้า ทำไมท่านถึงยังไม่นอนอีกล่ะ
นั่งก่อนสิ
วันเอ๋อกำลังเตรียมจะนอน แต่ได้ยินว่าท่านโหเรียก ก็เลยรีบมา ท่านโหดื่มชา
ดูท่าทางเจ้า คงเตรียมตัวพร้อมแล้วสินะ
วันเอ๋อเตรียมของทานเล่นชื่อดังของเมืองหลวงนิดหน่อย และยังเตรียมยาที่ใช้ในระหว่างเดินทาง และยังเย็บเสื้อตัวหนึ่งให้ท่านโหด้วยตัวเอง
ในเมื่อพรุ่งนี้จะออกเดินทางแล้ว คืนนี้ก็ต้องระวังอาหารการกิน โดยเฉพาะถั่วฝักยาวไม่สุก
รบกวนท่านโหต้องมาเป็นห่วงแล้ว วันนี้วันเอ๋อกินอาหารรสจืดมาก
ถั่วฝักยาวไม่สุกจะมีพิษ เจ้ารู้ใช่ไหม
วันเอ๋อไม่เคยได้ยินมาก่อน วันนี้วันเอ๋อยังเอาถั่วฝักยาวที่ข้าทำไปให้ฮูหยินใหญ่ด้วยตัวเอง หรือว่า หรือว่าฮูหยินใหญ่นาง ท่านโห วันเอ๋อทำผิดไปแล้ว วันเอ๋อไม่รู้จริงๆว่ากินถั่วฝักยาวไม่สุกจะเป็นพิษ ฮูหยินใหญ่ดีกับวันเอ๋อขนาดนั้น แล้วยังบอกว่าจะพาวันเอ๋อไปตลาดทะเล ข้าจะทำเรื่องแบบนั้นไปได้ยังไง
นั่งลง เจ้าไม่ต้องอธิบายกับข้า ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เจ้ารู้แก่ใจดี
ท่านโหหมายความว่ายังไงหวานเอ๋อไม่ได้ตั้งใจนะ
หวานหวาน ข้ารู้ว่าเจ้าก่อนแต่งงาน จนถึงกระทั่งตอนนี้ได้รับความไม่เป็นธรรมมามาก แต่ความคับข้องใจของคนคนเดียวไม่ควรเอามาระบายเช่นนี้ เจ้าเข้าใจไหม
ท่านโห ท่านเป็นคนช่วยชีวิตนี้ของหวานเอ๋อไว้ ไม่มีท่านหวานเอ๋อไม่มีทางมีความกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปแน่ ท่านโหท่านคือทุกสิ่งทุกอย่างของหวานเอ๋อ
บนโลกนี้ไม่มีใครเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของใครหรอก